ผู้คนพากันทิ้งบ้านทิ้งครอบครัวจะทำให้สามีข้ากลายเป็นพระ
เจ้าเป็นนักต้มตุ๋นพระของเจ้าแสดงปาฏิหาริย์และล่อลวงคนหนุ่มให้มาบวชเป็นพระ
สหาย ถ้าเจ้าให้ของขวัญเพื่อนบ้านและเขาไม่ยอมรับแล้วใครจะได้ของขวัญชิ้นนั้นเล่าไหนเจ้าลองตอบมาดูสิ
ข้านี่ไง
มันก็เหมือนสิ่งที่เจ้าบอกข้า ข้าไม่ได้รับของขวัญนั้นเพราะงั้นมันจึงกลับไปหาเจ้าการด่าทอมันไม่มีการโต้ตอบมีแต่เสียงสะท้อน มันจะดังก้องอยู่ในใจของเจ้าเท่านั้น เปรียบเสมือนเงาที่ไม่ทิ้งไปจากตัวคน สิ่งไม่ดี มันจะย้อนกลับมาทำให้เจ้าน่ะเป็นทุกข์
ท่านให้พรตอบคำว่าอะไรท่านคือผู้ยิ่งใหญ่
เจ้ากับข้าไม่มีความแตกต่างกันข้าตื่นแล้วเจ้าจะตื่นด้วยเช่นกัน